สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่บัวมาหาลุงครั้งที่สามนี่แล้ว มาสวนลุงมาเก็บลูก
ครับผม
มะม่วงหิมพานต์
ครับ
อันนั้นที่ไปทำวันนั้นน่ะ
ครับ
มันไม่เข้าใจ มันก็เลยไหม้หมด
<laughs>
เออ พี่เคยจ๊อบมาบอกว่าให้ไปตากก่อนแล้วค่อยไปคั่ว
จ้า
แล้วก็มาอีกมาหาลุงอีก
แต่วันนี้ มาดูบ้าน ลางมดแดงด้วย แล้วก็มาเก็บเม็ดนี่ด้วยลวกนี่ด้วยครับลุง
จ้าอาจจะหาที่แย่ไข่มดแดง
พอมีไหมครับลุงลานมดแดง
ไม่ได้อ้าวมีแต่แต่ผมมีไข่ละลุงทางมือวานมือซื้อเอามากินหมดแล้ว
ทั้ง ยังมีอีกอยู่บ่พอได้ทั้งอยู่บ่อยากทั้งพอได้
ถ้าจะ ทางพอเป็นอัน
แสดงว่ามีอยู่ใช่ไหมครับลุง
มี
มี
มีมี
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บัวกำลังจับมีไม้ไหมครับลุงไม้จะได้ไปแย่
มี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 ลุงมี
หาหาไว้ก่อนเถอะอยู่อยู่ด้านโน้น
เออเดี๋ยวค่อยเห็นแล้วเห็น
ครับ
เออ
แล้วเห็นแล้ว
โอเคครับ
ไปไปแย่ทางทางที่เขาบอลแย่ละคือ
จ้าจ้า
บางทีมีไข่มันอัดไหลลงมาเขาสิเห็น
จ้า
ครับผม อันนี้ครับไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับ
ไปไปแย่บนแดง
ครับผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
<laughs> ลุงบอกลุงจะพาไปนะครับ
เอาเพื่อนไปใส่ เอา
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
เอาทาง
มัน
ทุกครั้งเวลาลวงไปนี่ลานลวงก็ดูอยู่ครับ
เพื่อนเบิ่งชูเทือเพื่อนตอบมา
ละ
<laughs> ครับ
ชูเทือเอาอยู่ทางนะ
เอาปากเอาปากกระได
ทาง
วันนั้นน่ะ อ่าเอออะไรนะลานลวงบอกว่าอ้าวลวงไปไหนตาไปไหนไม่เห็นเลย แต่วันนี้ให้เห็นแล้วนะครับผม
เอามาเทือที่สองนะเพื่อนบอกเห็น
ไปครับ
อันนี้ไข่เน่าเหรอลุง
ไข่เน่าแล้วเอาออกก็ได้
ไปครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ
นี่ จนสี่ต้นเท่าละดกจนว่าโลละ
มาครับ ไปดูเลยครับ วันนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบกับลุง
มาแย่ไข่มดแดง
ไปครับคุณแม่เดินไปครับผม โอ้มีตอนตั้งด้วย <laughs> แม่บัวเดิน
จะไปไล่ไปหน้าแม่สวนก็แบบ แม่บัวก็แบบนี้ จะไหน อืม
ดูแบบ
เดี๋ยวจะหาว่าแม่บัวไปไร่ไปนาทำไมใส่กระโปรง แม่บัวไม่ใส่กางเกง
ก็มา
มีบ่อน้ำด้วยครับลุงครับ
ตัวนี้เขาเสียปลาก่อน
เอาเลยไปเลี้ยงปลา
บ่ลายมือแล้วบ่จะมานำดู
ก่อนแล้วค่อยมาแย่
มาอยู่
ดูลุงเลี้ยงปลาเอาลงไปใกล้ๆก็ได้จะได้ดูใกล้ๆ
ปลาปลามันตัวใหญ่กับตัวเล็กๆครับเพื่อ จะหาเรื่องกินเลย
แม่ปวดฟันแม่จะจิ้ม
นี่ครับ
ตัวเล็กๆ
นี่ลุงเลี้ยงปลาไว้ด้วยครับ
ตัวเล็ก
อืม
ครับอันนี้นะครับไปคุณแม่ พยายามนี้บอลลง
ๆอย่างแบบนี้เลย
อ๋อหาจับถือบนุหาจับเบิ่งนุ
ไหน ทำ เออ
ดูค่ะ น้องจ๊อบแย่ไข่มดแดงนะคะ
ทำแรงๆ
ค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
กดเบอร์สองดิจะได้เห็นบ้านยะลังมดแดง
ตรงไหนเบอร์สองบ่เห็นหุง
ไม่ได้เราตะเวนส่องสายนาเขา
ครับอันนี้เพิ่นกับหมุนไว้มันละยากเลยนี่
มันไม่เกี่ยวกับหมวดเบอร์สอง
กดไปแล้วแต่มันใกล้เกิน
อ้าว
นี่นี่นี่อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วดูดู น้องจ๊อบแย่ไข่มดแดงแล้วนะคะ มาเบิ่งเด้อหมู่กองไอ้น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ น้องจ๊อบแย่ไข่มดแดง เบิ่งเด้อ โอ้ย ออกข้างนอกโอ้ยยังมีอีกอยู่ ปาด อ่าพอ มี
หมดแล้วจ้า
เออเอามีมีห้างใหม่ไหมยะตา รังใหม่มีไหม
เล็กๆนี่แหละ
อ๋อ เบิ่งเด้อค่ะ
ได้เยอะบ่เนาะ
หมุนหมุนหมุนไปมันพูดเยอะ
จ้ะ
เยอะแม่มันลงมากัดดิ
เร็วเด้อ
ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีจะมีนี่เล็กๆ เอาขึ้นเพลงเพลงเนื้อเนื้อง่าเออเออ ไปสอบไปนี่
ปาด ไอ้จ๊อบแย่ไข่มดแดงค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะจ๊อบ แย่ไข่มดแดง
ไปหมดแล้ว
<laughs> เออ
เดี๋ยว
หมดเลยบ่
หมดยังด้านนี้เดี๋ยว ตา บ่าวไม่ก็
แป๊บนึง
โอ้ยวานไม่ซื้อนะมันใส่ใส่โดกเออให้ ดูด้านนี้
นี่ค่ะ
ต้นนี้มีไหม
ป้าเบิ่งน้องจ๊อบแย่ไข่มดแดงเด้อค่ะเด้อ ปาดขึ้นกกโพกกว่าร้องเพลงน้ำ
ลองเพลงยังอ่ะ
ขึ้นกกโพกกว่า
ขึ้นกกโพกกว่า
ไปหาแย่ไข่มดแดงเขาว่านั่นนะ
ไปหาแย่ไข่มดแดง ขึ้นกกโพกกว่า
เออ
ไปหาแย่ไข่มดแดง
หาแย่ไข่มดแดง
ปาดแย่อีหลีเด้อค่ะ แย่อีหลีเด้อน้องจ๊อบ
เขาก็ลอกกลับไปกลับมาอยู่หันเลยได้แต่
เออน้องจ๊อบ
เนื้อมัน
เออน้องจ๊อบเบิ่งผู้ผู้
นั่นก็มีอีกลำหนึ่ง
เออ
ยังมีอยู่นี้ใส่ไป
เอามีเอาไปใส่เลย
ไอ้หนูอย่ากัดพี่ดิ
ลังลัง
เออ
ไปไกลๆเลย
มีลังนี่ลังหนึ่งอาจจะไปยก
ไป
ไม้เนี่ยหนักมากเลยครับ เอฟ ซี ครับ
อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ ค่ะเบิ่งค่ะ โอ้ยผู้บ่าวมอนแย่ไข่มดแดงเด้อค่ะ โอ้ยบ่ได้แย่เป็นแต่
อุ้ย
บ่ได้แย่เป็นแต่น้องตั้งเด้อ
ไหนอ่ะ
บดบดต้องปัดอันรับมันเขาเอามือคอคอมัน คู่ออก
อ่า
นอนก็มีอยู่
มีบัดบัดตอนเขาขึ้นไปจึงเอามามาปตามาเอาทางนี้ก่อน
มามาตาบอกว่ามาเอาทางตรงนี้ก่อน
นี่นี่นี่ต้นนี้
เพราะเราเราแย่แล้วมัน
เป็ดเลยยัง
ยัง
อ้าว ข้าอีทีนะ
เราเห็น
กดละเด้อกดละเด้อ
ลองเพลงคุณแม่ลองเพลง
กินคุก
ขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง ขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดงเบิ่งเด้อจ้าน้องจ๊อบแย่ไข่มดแดงเด้อค่ะ บ่ได้หยอแย่เป็นแต่ยายจลาเด้อ ยายบัวกับน้องจ๊อบก็แย่เป็นอยู่เด้อไข่มดแดงนะ แย่ลงมาแล้วดูซิว่าจะมี อ่าไข่มดแดงเยอะหรือเปล่าดูมันกัดดูมันกัดค่ะ เบิงค่ะเบิงค่ะ โอ้ยแย่อีหลีเด้อนี่เด้อค่ะ บ่ได้ทำท่าถ่ายคอนเทนต์เด้อแย่จริงๆเด้อค่ะ
ทำจริงๆ
ค่ะ
เจ้ามามาจากไหนเลยนี่
ไอ
โอเคได้แล้ว
ค่ะ
ไปจ้าจ้าสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าด้วยจ้าอู้จุจุ
<laughs> พี่ให้ดอกค่ะ หมดแล้ว อ้าว
เป็นอันนั้นไว้แล้ว
อ้าว
เป็น
คืนก็โคก
มาที่นี่สิคุณแม่
วาเต้นด้วย ฮะ
มาตรงนี้สิ
เต้นด้วย
โอ้
โอ้ยเต้นด้วย
โอ้เยอะมากเลยนี่
อ๋อ
เยอะจริงๆ
เยอะจริงๆมันไม่ถูก
เยอะจริงๆเลยนะหนักมากเลยนะโอ้ยรังนี้เยอะมาก
ถุง
หมดแล้วบ่
เยอะไหม
หมดแล้ว
นี่รังใหม่ไหม
มาฟังนี่สิคุณแม่นั่นนะ นู่น มาดูเด้อไอซีเด้อ
ว้าวแล้ว ว้าวแล้ว
โอ้ยทางทางนี้ผมมี มันโค้งแล้ว ตาทางเราก่อนแล้ว
โอ้จ้า
โอเคได้เลยจ้า
ฮะ
เทแล้ว เทดู จะมีไหม
อันนี้ลงไทยให้แล้วนะครับ
อุ้ย ตายแล้วฮุบไปฮุบไปฮุบไป
อันนี้ครับ เอฟ ซี ครับ
บ่ยุ่มเอามันต้องหมดแล้ว
มันหกเลยนะครับเนี่ยเนี่ยนี่
เสียดายเนาะ
นี่ อุ้ย
นึกว่ามันไม่ เยอะขนาดนั้น จะทำเล่นๆ
เยอะนะนี่ เยอะนะนี่